ขั้นตอนการเช็ดตาด้วยเทคนิคปลอดเชื้อ 1. เตรียมอุปกรณ์การเช็ดตาด้วยเทคนิคปลอดเชื้อ ประกอบด้วย ถาดสะอาด น้ำเกลือ 100 มิลลิลิตร สำลีปลอดเชื้อ 5 ก้อน ที่ครอบตาสะอาด 1 ชิ้น พลาสเตอร์ขนาดครึ่งนิ้ว ตัดให้ยาวขนาด 13 เซนติเมตร จำนวน 2 ชิ้น ยาหยอดตาหรือยาป้ายตาของผู้ป่วยตามแพทย์สั่ง ชามรูปไตสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อ 2. เตรียมสำลีสำหรับเช็ดตาปลอดเชื้อ โดยหยดน้ำเกลือลงบนสำลี 5 ก้อน 3. เตรียมผู้ป่วย จัดท่านั่งให้ผู้ป่วยนั่งในท่าสบาย หรือนั่งเงยหน้าเล็กน้อย 4. ขั้นตอนการเช็ดตาด้วยเทคนิคปลอดเชื้อ ล้างมือและฟอกสบู่ประมาณ 15 วินาที โดยล้างให้ครบทั้ง 6 ขั้นตอน คือหน้า หลัง ปั้น โป้ง ปลาย ข้อ เปิดที่ครอบตาข้างที่ผ่าตัดด้วยความนุ่มนวล นำที่ครอบตามาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด และเช็ดให้แห้ง วางไว้ในถาดสะอาด ล้างมือและฟอกสบู่ประมาณ 15 วินาที โดยล้างให้ครบทั้ง 6 ขั้นตอน ใช้สำลี 5 ก้อน ชุบน้ำเกลือบีบให้หมาด จัดขอบสำลีให้เรียบ สำลีก้อนที่ 1 เช็ดบริเวณหัวตาข้างที่ผ่าตัดให้สะอาด โดยเช็ดจากบริเวณหัวตาออกมาทางดั้งจมูก ไม่เช็ดย้อนกลับไปมา สำลีก้อนที่ 2 ให้ผู้ป่วยมองลงล่าง ดึงเปลือกตาขึ้นเล็กน้อย เช็ดชิดขอบตาบน จากหัวตาไปหางตาให้สะอาด สำลีก้อนที่ 3 ให้ผู้ป่วยมองขึ้นด้านบน ดึงเปลือกตาล่างลง เช็ดชิดขอบตาล่าง เช็ดจากหัวตาไปหางตาให้สะอาด สำลีก้อนที่ 4 เช็ดบริเวณเปลือกตาบน จนถึงคิ้วให้สะอาด สำลีก้อนที่ 5 เช็ดบริเวณเปลือกตาล่าง จนถึงโหนกแก้มให้สะอาด 5. วิธีหยอดยาและป้ายยา ยาหยอดตาชนิดน้ำ ให้ผู้ป่วยลืมตา เหลือบตามองด้านบน ใช้นิ้วดึงหนังตาล่าง บีบน้ำยาลงในแอ่งตาล่าง 1-2 หยด ระวังอย่าให้ปลายหลอดยาสัมผัสส่วนอื่นๆและตาดำ ให้ผู้ป่วยหลับตา ใช้สำลีกดเบาๆที่หัวตา เพื่อไม่ให้น้ำยาไหลลงคอ คอยซับส่วนที่ล้นออกมา ยาป้ายชนิดครีม ให้ผู้ป่วยลืมตา เหลือบตามองด้านบน ใช้นิ้วดึงหนังตาล่าง บีบยาลงในแอ่งตาล่าง จากหัวตาไปหางตาประมาณครึ่งนิ้ว ให้ผู้ป่วยหลับตา ใช้สำลีเช็ดเฉพาะส่วนที่ล้นออกมาจากขอบตาเท่านั้น 6. ครอบที่ครอบตา ปิดพลาสเตอร์ให้เรียบร้อย 7. ล้างมือให้สะอาด และเช็ดให้แห้งหลังทำหัตถการเสร็จ ข้อควรปฏิบัติหลังผ่าตัด 1. ในวันแรกหลังผ่าตัด ห้ามแกะฝาครอบตาออก ให้นอนพักผ่อนมากๆ และพบจักษุแพทย์ในวันรุ่งขึ้นตามนัดหมาย 2. ห้ามล้างหน้า ระวังน้ำเข้าตาและงดแต่งหน้า เป็นเวลา1 สัปดาห์ ทำความสะอาดรอบดวงตาที่ทำการผ่าตัดตามคำแนะนำของพยาบาล 3. หลีกเลี่ยงการบีบตาหรือขยี้ตาแรงๆ เป็นเวลา2 สัปดาห์ 4. ควรใส่ที่ครอบตาเวลานอนเป็นเวลา1 สัปดาห์ เพื่อป้องกันการขยี้ตาโดยไม่รู้ตัว 5. หมั่นหยอดตาให้ครบตามที่จักษุแพทย์แนะนำ จะช่วยให้แผลผ่าตัดหายเร็วขึ้น 6. สัปดาห์แรกไม่ควรใช้สายตาในการจ้องมองมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านหนังสือหรือใช้คอมพิวเตอร์ 7. หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่อาจทำให้เหงื่อ น้ำ ฝุ่น หรือควันเข้าตา เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อหลังผ่าตัด 8. หากออกนอกสถานที่ควรสวมใส่แว่นตากันฝุ่นลม หรือแว่นตากันแดด 9. มาพบแพทย์ตามนัดหมายทุกครั้ง เพื่อตรวจติดตามอาการหลังผ่าตัด 10. หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดตา ตาแดงมาก มีขี้ตาผิดปกติ ตามัวลง ให้รีบมาพบแพทย์